แสนยาทัพมา หนทางเบื้องหน้า พญาสุครีพนำเหล่าวานรเคลื่อนทัพมุ่งหน้าไป
เฮ้ย โอ้โห
โลโลเอีย
กันที่ไหนอะไร มากันยังไงกันละวะ นี่มา กันมากมาย อยากจะร้องถามไป เฮ้ยไปที่ไหนกันละนะ น้อง จึงมีว่าจะอยากลองถามไป พวกมึงเป็นใครแล้วจึงบอกกู มา กูโอรสเจ้าเวียงชัย กูโอรสเจ้าเวียงชัย จะบอกเอาไว้ให้ไอ้พวกลิงป่ามึงเป็นใครวะ
สดามคำลำว่า สดามคำลำว่า สดามคำละปาใสมาฟังญาติใหญ่ที่เจรจา
ทำไม
ให้เรานี่เลือกหานุมาเป็นยอดหาโนลามา อ๋อเอ้ย
เลือดทหารหารต่อความเป็นจริงของผู้นำ คอยเป็นนาย เรื่องออกมาสิวะ
ดูแลก่อนท่าสุริยะ เราเองจะขอแนะนำตัวให้ท่านรู้จัก เราเองให้นามว่ากับแพ้พนุมาน
หนุมาน
เป็นทหารเอกขององค์พระรามและองค์พระลักษณ์
กูพอจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของมึงไอ้หนุมาน กูจะขอแนะนำตัวให้พวกมึงรู้จัก กูเองให้นามอยู่แล้วว่าบารายกัน เป็นราชโอรสแห่งท้าวเจ้าโลกาคือทศกัณฐ์ เคลื่อนโยธามาครั้งนี้ หมายที่ต้องการเจอกับมนุษย์ที่ออกนามว่ารามและลักษณ์มึงรู้จักไหม
ชาติก่อนเธอชาติสุริยะ องค์พระรามและองค์พระลักษณ์ที่ท่านว่ามานั้นคือนายของเราเองหนุมาน
นี่เป็นนายของมึง
ถูกต้อง
ถ้าเช่นนั้นมึงอย่าลงอยู่ช้าเร่งนำพากูสู่กองทัพของพระรามเจอกับนายมึงเห็นจะดีกว่า
ช้าก่อนเธอสู่ท่านสุริยะ ในการครั้งนี้ท่านเป็นใครเอง จะมีวิชาเก่งกล้ามาจากไหนเราเองยังไม่รู้อยู่ดีๆจะมาขอเจอนายแล้วถ้าอยากเจอนายของเราแล้วก็ข้ามศพเราของหนุมานกลับโลกไปก่อนสิวะ
อักลองฟัง เยี่ยชัง ตัวทา
ข้าพอเอาไว้เนาะ
ผมจึงร้องด่าว่า หอยไปด้วยท่านใด แม่มึงให้สัตว์หน้าคน
โลคุณรัก
แม่มึงหน่อยสัตว์หน้าคน
นำกระเป๋าโต้โหให้ทีครับ
แล้วเดี๋ยวจะไว้ชนให้แม่นแท้
คุณรักที่อยู่ ข้างหน้า
แก่ใจ
นำกระเป๋าโต้โหให้ด้วยครับ
มึงหรือกูเนี่ย โอ้เสียงสูงเลย โอ้มึงหรือกูแล้วก็ไม่รู้แน่ ไอ้ยักษ์ละแหเอาแน่ก็หรือไง
เอาสิวะเอาสิวะ กลัวมรณะมึงจงรีบกลับไป
กับกูนี้จะสู้ ไง
สู้ตายเหรอ
ให้ว่ากูไม่กับกูนี้จะสู้อยากจะลองดูก็ไม่หนูลูกชาย
หน่อยแน่หน่อยแน่มาโตแล้วเป็นพอแล้วประเดี๋ยวธนอคอมึงจะหาย
แล้วกูไม่ใช่พ่ออ๋อไปเตียมาเรียกก็ไข่เตียสองใบ
ให้กูไปเลียอะไรนะ
ไข่เตีย
ไข่เตีย เตียมีไข่ด้วยนะ
เตียต้องมีไข่
ยิ้มกันหน้าแล้วเริ่มได้รางวัลกันครบแล้วเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบโกงหรอก
รู้ได้ไงไม่แน่นะในนี้เนี่ยเป็นปีเป็นพันต้องมีสักคนแหละ
หน่อยแน่หน่อยแน่มาโตแล้วว่าพอแล้วประเดี๋ยวทะเลาะคอมึงก็จะหาย
มาโมโหโกทีจอมขุนกระบี่เขาชิงไทย อาสุริยักษ์เปรียกัน เราเองจะขอเจอท่าน
นี่กูมาคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ท่านนะ ยกกองทัพกลับไปซะ จะให้อย่างนั้นจะหาว่าเราไม่ว่าเรา
ไอ้หนุมาน กูว่าราชการราชโอรสแห่งลงกา เครื่องแฝงอายนุภาพมายังสนามรบ ก็เปรียบเสมือนหัวกูซึ่งปักอยู่ใจกลางสนามรบอยู่แล้ว ฉะไหนเลยกูจะกลัวซึ่งความตาย มาเถิด ถึงแม้กูจะมาแต่เพียงผู้เดียว มึงก็เป็นพวกหมาหมู่ถ้าเอาชนะกูได้ก็ให้มึงรู้ไป ตกลงความก็ไม่ได้การต่อสู้จะเริ่มขึ้น ว่าพอสุริยะไม่อยู่ช้า ฉวยอาวุธเข้าต่อกรด้วย
หนุมาน แล้วชมครับการขึ้นลอยหนุมาน กับเสียน อาสุริยะบริการ สุริยะกำลังฤทธิ์ขยี้นักอาบน้ำแร่ยาเป็นกายสิทธิ์ร่างกายเลือดหรือจากปลาไหลสมีพละกำลังวังทาเจ็ดช้างสารกองทัพองค์พระรามไม่สามารถที่จะต้านทานขุนมารได้ในครั้งนี้ อ๋อ เฮ้ เราคุณยักษ์ใช้สาตาวุจนังตีร่างวานอนจนดาที่สิ้นใจตาย
ฆ่ามัน
วานอนตัวแล้วตัวเล่าประดุจตึงแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟต้องดาดิ้นด้วยฝีมือคุณยักษ์ จากบาดาล สีหนุมานทหารกล้า
เฮ้ย
กับพระเอกยิ้มหวานตลอดกาล
นี่กูนึกว่ากูมาคนเดียวกูยังมีเพื่อนร่วมนำทัพมากับกูคือมึง
ครับ
ฆ่ามัน
มึงทำปากแจ๋ใส่กูเลย เดี๋ยวกูจะเลื่อยมึงให้
พบกับพระเอกยิ้มหวานครับ
ไอ้ห้อง
ได้เลย โอ้
ไม่
ผู้เอกประจำวงการ
ขอบคุณอ๋อเหลืออีกหลายบาทเลย ใครจะโดน มากับกูป่ะ
และแล้วโอ้
ข่าวเขาล่ำลือกันนักกันหนา ว่าพ่อกับแม่มึงเป็นคนนครสวรรค์เหรอ
ฉากนี้ให้พี่น้องเขาระบายใส่กัน
ใช่
เขาว่ามาเชียร์มึงกันเยอะเนี่ย ได้รางวัลแล้วใช่ไหม มึงจะสู้กูเหรอ
โอ้
แน่ใจ มาลองดู
เดี๋ยวก่อนพี่ตอง บอกแม่มึงกูยังไม่ได้รางวัลเลย
มา
รับชมการแสดงครับ และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ว่า ตายด้วยมือตนเองดีกว่าให้ศัตรูฆ่าตาย
น้องคมไผ่ ชื่อคมไผ่ ดูโขนเขาเล่นไหมว่าเขาเล่นกันยังไงเขาต้องโดนตีก่อนแล้วตายทำไมมึงฆ่าตัวตาย
กูกลัวมึงตีแรง
ไม่แรงโอ้โหกองเชียร์เพียบเลยนะไม่แรง พี่กันน้องกันตีกันไม่แรงต้องโดนตีก่อนแล้วค่อยตาย รู้ไหม
รู้
มา
อยู่บ้านกระทืบพี่แทบตาย
และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณเมื่อคุณยักษ์กระโดดเข้าตีซ้ำเวลาวานอนก็ฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้ง
ตายเกลี้ยง เฮ้ย
เข้าเยาะเย้ยคุณยักษ์โยไปมา
นี่กูตีมึงด้วยพระแสงสอนด้วยกำลังวังชาเจ็ดช้างสารมึงไม่ตายหรอวะ
กูเองก็เป็นทหารที่มีฤทธิ์อยู่พอตัวสตาร์ว่าของมึงแค่นี้ เห็นที่จะคงทำอะไรพวกกูนั้นไม่ได้หรอกเว้ย
มาเข้ามาลองกำลังดูว่ามึงกับกูใครมันจะแน่กว่ากัน
หนุมานเข้าชิงชัยในรายการอีกครั้งหนึ่ง และแล้ว จังหวะหนึ่งเมื่อหนุมานได้ท่ากระโดดเข้าจับร่างของบริการอาสุรี ด้วยพละกำลังวังชาเจ็ดทั้งสารคุณยักษ์จึงสาดสีหนุมานกระเด็นไป
ที่มึงที่จะจับตัวกู มาไอ้เทพ
ท่านผู้ชมทุกคนกองทัพขององค์พระราม จะต้องพ่ายแพ้ให้กับอะไรกันกันนั้นหรือรับชมผลงานการแสดงจากโขนสดบรมครูบุญชูชลทีปภูมิใจเสนอ
ไอ้นางโง่ พวกมันนึกว่าผมจะจับผมง่ายๆร่างกายของข้าลื่นประดุจดังปลาไหล ไอ้อีที่ไหนเล่าที่จะมาจับร่างกายของกูมาเลยกันได้ที่แท้ก็วิ่งหางโด่งอย่างกับสุนัขไม่มีผิด มึงจะตายกันวันนี้แหละไอ้หัววานอน
เขาจะคิดอ่านประการใด
ฮะ
เหนื่อย
แค่นี้มึงเหนื่อยแล้วมึงแค่เหนื่อยแต่กูหอบแล้ว
เฮ้ยพี่บาน
ว่ายังไง
พี่มานหนีมาทำไมเนี่ย
เอ้ามึงไม่อยู่เหรอวะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่
ไม่นะ
เก็บผลหมากรากไม้เป็นเสบียงอาหาร
โอ้โห เขาจะฆ่ากันตายอยู่แล้ว
เผื่อพี่มารหิว
ช้าก่อนนะมวยครับในการครั้งนี้เมื่อสักครู่พี่ไปเจอสุริยะตนหนึ่งให้นามว่าบรรยากัน แต่มึงเชื่อไหมว่ายักษ์ตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับยักษ์ตนไหน
มันเป็นยังไงครับ
ที่เรากับสองคนนั้นได้เจอมา
มันมีสองหน้าสองมือหรือยังไงครับ
ถูกต้องมันมีสี่นิ้วไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอ
มันก็มีสองหน้าสองมือถูกแล้ว
อ๋อมันเลื่อยประดุจดังปลาไหล
ถูกต้อง
มี ร่างกาย
กำยำมีพละบังชามากมายถึง7ช้างสาร
โอ้โหพี่มารถึงสู้ไม่ได้
ขนาดพี่กับพระเจ้านางพญาสุขี ว่ามีนิทานต่างๆนุภาพอย่างมากมายยังไม่สามารถจับตัวร่างกายมันได้เลยมวย
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปครับพี่มาร
ในการครั้งนี้พี่จึงขอย้อนรอยถอยหลัง มานั่งคิดพิจารณาว่าในการศึกการสงครามครั้งนี้บ้านะยักษ์ให้ไปช่อนอีกไอ้บ้า
ฮะ อ๋อไม่ใช่เหรอเราทำไงดีพี่มาร
ในการครั้งนี้ พี่พอจะนึกออก พี่เนี่ยหมายใจ จะบั่นทอนพละกำลังบัญชาของมัน ให้ลดน้อยถอยลงไปแล้วจับร่างกายมันขึ้นเฝ้าองค์พระรามไปยังไง
ทำยังไงอะครับ
เอาพี่เนี่ยจะจำแลงแปลงร่างกายเสียใหม่ เป็นคิงคอง
พญาคิงคอง
ถูกต้องนั่งติดโคนยางมะกอกแต่พี่อยากจะให้เจ้าเนี่ยไปหลอกล่อมันมา
เอาแล้วมา อะครับ
แต่พี่จะใช้สติปัญญาของพี่เนี่ยเดี๋ยวเราพูดเองว่าจะทำอะไร
ให้ผมเนี่ยไปหลอกล่อพญายักษ์ให้มันมา
ไอ้ต่อ
ลืม
แค่นี้มึงยังลืมให้ไปหลอกล่อมา มาเย็ด นครยางมะกอกแต่พี่เนี่ย
แกติดยางประกอบเป็นพญาคิงคองให้มันช่วยเหลือพอมันช่วยเหลือปุ๊บพลังกำลังวังชาของมันจะผีผามหายไป
ถูกต้อง ผีผามถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นอยู่ช้า วันนั้นหนุมานไม่ช้าจำแรงแปลงร่างกายกายาหมาในทันใด
แล้วหนุมานก็จำแรงแปลงร่างกาย ด้วยพระเวทเกศดา เพื่อที่ จะหลอกล่ออสุรยักษ์ จึงแปลงเป็นพญาคิงคองยักษ์นั่งติดยางมะกอก นั่นแหละคำแผงหนุมาน
เกศักดา ลากกระบี่ป่าก็กลับกายกายาในทันที หมายใจใคร่ตัดพละกำลังของบริการอาสุรีเพื่อตนเองจะได้มีโอกาสจับร่างคุณยักษ์ทูลถวายด้วยองค์นารายณ์อวตาร ครั้นเมื่อมาถึงนครยามะกอกจึงกระโดดทิ้งร่างลงติดยามะกอกในทันที เตียกหอกหอกยามะกอกติดตูดเตียกหอกหอกยามะกอกติดตูด เตียกหอกหอกยามะกอกติ
มันเห็นกันลิงลึก หอย ติดตามลิง แปลกใจ จริงๆลิงมันหาย ไปไหน มันเรียกกันลิงหอยว่าติดตามลิง แปลกใจจริงๆลิงมันหายไปไหน แล้วมันวิ่งหนีลับมาหายเข้าป่าลึก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจที่มอบให้กับ
ขอบคุณครับ
ดาวร้ายยอดตองได้รางวัลแล้วครับคืนนี้รับรองว่าไม่เหงานะครับ
เนี่ยเขาพี่เขาดูโขนเป็นนะเนี่ยฝั่งเนี้ยดูโขนไม่เป็น มันวิ่งหนีหายลับเข้าป่าลึก เดี๋ยวก็แดกเขาเลย
เฮ้ยเด็กเด็กเด็ก
เด็กเหรอ เล่เหลี่ยมมันลึกลอยลิงตัวลาย เฮ้ยแล้วมาเห็นว่าหน้ามองป่า เลย เมื่อแลเห็นว่ามองป่า และจะมีวาดามาล้อมไปทันใด อ๋ออ๋อ
ช่วงนี้พบกับดาวร้ายยอดตองราชาชุมแสงครับท่าน
ว่าเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ที่คงใหญ่ มึงเป็นใครที่ไหนกัน มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ
ได้โปรดก่อนเถิดเจ้าข้า ท่านอสุริยะผู้ยิ่งใหญ่
ว่ายังไง
ข้าพเจ้า เป็นวานร ที่อยู่ในวัยชรา ในบัดนี้ตาก็ฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยเห็น เผลอพัดมาติดนะยามะกอกที่เขารังตัดใหม่ๆไปไหนไม่ได้3 วัน 3 คืนแล้วเจ้าค่ะ
นี่ด้วยความแก่ชราภาพโง่เขลาเบาปัญญาของมึง มานั่งทับติดยางมะกอกอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
แล้วมึงนั่งตรงนี้เป็นเวลานานหรือยังวะ
3 วัน 3 คืนแล้วเจ้าค่ะท่านอสุริยะ
มึงนั่ง3 วัน 3 คืน แปลว่ามึงต้องเห็นลิงสีขาววิ่งผ่านมาทางนี้สิ
อ๋อ ไอ้วานอนสีขาวเจ้าค่ะ
เอาสิวะ
พูดแล้วก็ยิ่งเจ็บใจ
ทำไม
ข้าพเจ้าเห็นวานอนขาววิ่งผ่านหน้าไป ส่งเสียงร้องเรียกให้มันหันมาช่วยเหลือข้าพเจ้าแต่มันหามีจิตใจเมตตาไม่ มันวิ่งหลบลี้หนีหายไปสร้างความเจ็บแค้นแน่นใจให้กับข้าพเจ้าจริงๆนะเจ้าค่ะ
ไหนมันไปทางไหนมึงบอกกูกูจะไปจัดการมันให้
ช้าก่อนท่านอสุริยะผู้รูปงาม
ท่านเป็นยักษ์ที่มีจิตใจดีมีเมตตาได้โปรดช่วยเหลือเราให้หลุดพ้นจากยางมะกอกยามใดเมื่อหลุดออกมาเราให้สัญญาจะชี้ทางบอกว่าวานรขาวไปทางใด
ถ้าเป็นจริงจังดังท่านเจรจา เราบรรยาการจะฉุดช่วยเจ้าขึ้นจากตอมะกอกตอมะกอกอันนี้ได้ เจ้าจะต้องชี้ทางบอกได้ว่านอนสีขาวมันไปไหน
ให้สัญญาว่าจะชี้ทางบอกว่าบ้านสีเขียวชุมแสงอยู่ทางไหน
เมื่อนั้น บรรยาการไม่ช้า รวบรวมกำลังวังชา ช่วย ลุงป้าด้วยทันที
หลงกลด้วยสีหนุมานทหารกล้าบรรลัยกันรวบรวมกำลังวังชาที่มีอยู่เข้าช่วยเหลือวานรในร่างแปลงในทันที หนุมานเหนี่ยวรั้งเอาไว้มิยอมหลุดพ้นจากยามะกอก
เฮ้ย นี่พละกำลังวังชาของข้าบริการมีถึง7ชางสาร เหตุไฉนใหญ่โน่ เพียงแค่ตอมะกอก ทำไมมันเหนียวขนาดนี้เอาของใหม่
ท่านอัศริยักษ์ช่วยข้าพเจ้าเร็วๆนะเจ้าค่ะ
หุย เล่หุย หุยเล่หุยเอาลองดู
รวบรวมพละกำลังอีกครั้งครับเพื่อยื้อยุดฉุดร่างของ วานร สุดจะต้านทานได้จึงหลุดออกจากยามะกอกในทันที
ไอ้ลิงใหญ่ ไหนวะ ไอ้วานอนสีขาวมันไปทางไหน
บรรลัยการคุณยักษ์ท่านเป็นคุณยักษ์ที่มีจิตใจดีมีเมตตา
ถูกต้อง
ข้าพเจ้าขอเตือนท่านด้วยความหวังดีว่าอย่าได้ตามวานรขาวไปเลยเพราะวานรขาวคือทหารขององค์นารายณ์อวตาร
แหมช่วยชาว่าเว้ยเฮ้ย ไอ้พญาวานอนใหญ่ มึงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง มึงจะไม่ชี้ทางนำกูใช่ไหม
บรรลัยกันข้าพเจ้า รู้สึกเป็นห่วงท่านจึงตักเตือนแต่ถ้าหากแม้ท่านยังจะดื้อรั้นคิดจะพบกับวานรขาวพร้อมด้วยองค์นารายณ์อวตารก็ลองกำลังกับข้าพเจ้าวานรใหญ่ดู
ถ้าเช่นนั้นมึงกับกูเห็นดีกัน
เข้ามาเลยบรรลัยกัน ความพิโรธโกรธใจดังไฟผ่านบรรลัยกันโลดโผโจทยานเข้าหารหักด้วยวานรในร่างแปลง ถึงแม้จะสูญเสียพละกำลังไปแต่คุณยักษ์ก็ยังมีกำลังวังชาเข้าชิงชัยด้วยวานรใหญ่ลีลาแปด เห็นว่าจะสู้ไม่ได้จึงคือล่าเป็นหนุมานในทันที
อะไรแวบๆส้นตีนแน่เลยเต็มหน้าอก
ไอ้ไม่เลยกับไอ้ยักษ์หน้าโง่ตัวโตแต่โง่เสียเปล่า
นี่กูตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย